ครับ
เอาเจ้ารูปรอๆปูก็พอแล้ว
กับสวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องนะครับเซียนนาดีมาหอดปูหาปู
เอาครับผม
ปูสามแปดเอาละพ่อนนะครับพี่น้องที่ด่วนๆนะครับ ปู
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุโชคหมายเป็นของผู้ขาเด้อ
สา ธุ พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ
เอานะครับ
ปังปัง
เอาเอาเบ้าเดี๋ยวดึงไป
เอา
โชคให้มัน
ถ้าคุณเนี่ย
ปูเดี๋ยวผมจะออกปูบัด
ครับผม เอาปูเป็นแนววันที่เราปูมันบ่ปูเก็ดเก่าปูก็ให้คักให้แน่แท้
โอ้ย
เอาปูหลักสิบหลักหน่วยมาให้พี่น้องพี่เบิ่งหน่อยได้ปูลงมาบ่ปู
อ่าเตรียมมือ
เรียกชุดเตรียม ชุดเตรียมอ่าล่าง เอาพี่น้อง FC มื้อนี้ <laughs> รอเด้อพี่น้อง FC ปูจะฟันให้ตัวใดงวดประจำวันที่หนึ่งอ่ากลุ่มภาพันธ์นะครับมื้อนี้ทีมงานด้วยหลาย
โอ้หลายสุด
<laughs> ทีมงานอารมณ์ดีเนาะปูเนาะ
บ่ขัดใจเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวบังตะขายอยู่ครับ
ว่าบ่มีแล้วบ่มีแล้ว
ว่านี่
บ่ได้
เดี๋ยวมันได้ขากล่องคือกันตั้งแต่ไหนย่านมันตีลังกา
มันแล้วมันแล้วมันมันมัน
หน่อยแล้วก็เลยก้าวอย่างเงี้ย
ครับอ่ะบ่ได้เอาหลักฐานมานำเด้อพี่น้อง FC บ่เป็นหยังของปูเขาได้ไปเบิ่งคลิปย้อนหลัง
พี่น้องมึงเอารถ
ฮะ
นี่เรียกบน
เรื่องไรใจอยู่พุ่นน่ะ
โอ้เลขบนที่ปูเลขติดเลข
มา มันมาพร้อมเลยแล้วนี่
โอ
โอ้ปูจับคู่ให้ความเลยมื้อนี่
้
นี่เรียกหันนี่หัน
มันคือติดตะเลียกดังเถอะปูปูนี่
นี่
อ๋อมึงชัดๆพี่น้อง FC เบ้าแหลม
เอา
นี่เด้นี่เด้
โอ้ย
มาตรงๆรถเด้นี่
จากแถวนี้เลยบ่ปูจากแถวนี้เลยบ่ครับ
แน่นละมันคนละสูตรเด้นี่
อืม
เอามาใส่กัน
อันนี้เลขสามตัวบ่ปู
นะ
ฮึฮึ
บ่มันออกตัวมันออกนี่
โอ้
ตัวมัน
วัน
สูตรมัน
โอ้
นี้วันนี้มึงหนึงมาเจ็ดเก้าเนาะปูเนาะ
นั่นเลยนี่เกตเก่า
ตั้งแต่ผุนมาเนาะปู
นั่นแหละนี่เป็นตัวมาโหลดเด่นนี่เด้อ
ก็เป็นตัวมาเลยงวดนี้ปูให้แปดสอง
แปดสอง
เอาละพี่น้องที่มีรุ่นนะครับแปดสอง
มันซ่อนนี่ปูมีตัวอื่นสำรองจักหน่อยบ่ปู
แปดสาม
ว้า
เป็นหยังก็บ่เอาแปดออกให้ผมเนี่ย
แปดสองแปดสาม
ปูอัน ปูอันนี้จับจับใส่นี่นำบ่
ใช่
นี่แถวนี่
โอ้อันนี้ก็ตั้งหากดอกซุ่ม
ตั้งหากที่ปู
อืมซุ่มนี้ตั้งหาก
ผมจะได้ยินตัวอื่นนั่นมันนะ
นี่หลักร้อยดอกนี่
โอ้หลักร้อย
หลักร้อยนี่แปดหนึ่งห้านี่หลักร้อยนี่มันมาเขาหนึ่งกับแปดกับ
คู่กันแปดมามาตัวได้เป็นตามาผม
ฮะ
ขั้นสมมุติว่าแปดมามาตัวได้เป็นตามา
โอ้ยมันมากันเนาะ
โอ้มาสั่นดิปู
ถามในนี้เลย
ปูอารมณ์ดีเนาะปู
ว่ายังดอก
มันมาจั่งซั่นเนาะ
อยากให้ FC เพิ่นหายใจโล่งนะ
มา มันมาจั่งซั่นมามาจั่งซี้ก็มาเป็นสามเจ็ดสามแปดตัวสามเจ็ด
ผม เออส่งคือ
เอาบัดนี้ปู
อือฮึ
ปูเน้นให้ FC เนี่ยปูบนวิ่งตัวใดปู
ฮะ
บนวิ่งตัวใดปู
ล่างหาลักหน่วยเด้อ
แล้ว
เอาบน
ตัวล่าง
หาบนบอกลางนะพี่น้อง
ปูบนบนก้อนบนก้อน
บนพวกก็ยังว่าแปดสองแล้ว
แปด
บน
โอ้
สอง
แปดสอง
เออแปด
วิ่งแปดวิ่งแปดเอาปู
วิ่งแปดวิ่งแปดเนี่ย
แปดตัวเดียวเนี่ย้
โอ วิ่งแปด
โอ้ยแปดสอง
แปดสอง
พี่น้อง FC เอ้ยไล่ตาเนี่ยอดเอาเด้อเบาแหลม
นี่ได้อจริง เดี๋ยว
เอา
แปดสองครับ
งวกน้ำ
หาหาลักหน่วยบนล่างนี่นี่
โอ้หามาลางสิปู
โอ
ห้าหลักห้น่วยล่าง
อ้าเข้าทางขนาดนั้น
ห้าแปดอีกบ่พูด
สามห้านี่เดี๋ยวนี่นี่นี่หาหลักหน่วยล่าง
ไปแล้วพี่น้อง
ปูจับ
สามห้าเด้อผู้เขียวเด้อ
ปูจับคุยแล้วปู
สามห้า
เขียนในเวิร์กน้ำไปเด้อไป
เจ็ดเจ็ดเอาเด้อ
ติงดูพด
ครับ
สามห้ามันมันมากัน
ลักหน่วยหาแล้วปูเนาะ
หลักหน่วยห้าเก้าห้าสามห้า
ห้า สามห้าเก้าห้าแล้วปูเนาะ
มักแปดห้าก็ได้นะ
อ่ะเติมอีกตัวนึงเป็นแปดหาเป็นสามหางนะครับพี่น้องอีซี่แฟนซองเอาปูมีคู่เดียวบ่ปูบนแปดสองเท่านั้นบ่
ผมมัก โอ้ปูก็มักด้วยเนาะแปดสองแปดสามแปดหกไปสันตัวแปดเจ็ดไปเห็นตัวผู้มัก
แปดสาม
มันมากกัน
เออ
เอาแปดสามเอาสามตัวเนาะปูแปดหกก็พอแล้วเนาะ
นั่นนั่นแหละตอนนั้นพ่อแล้วพ่อแล้ว
อ่าบ่ต้องเอาหลายตัว ติดแปดหนีแปดบ่ได้บ่ปู
บอก
นี่ว่าได
เอาทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มั่วนี่มั่วยังนี่
บ่เอาเบิ่งพี่น้องสิ
นี่
มีแต่แปดตีปู
โอ้ไม่ใช่แปดดีตัวปูเนาะ
นี่เจ็ดวันนี่
มีแต่เจ็ดกับนี่นั่น
นี่ นี่เจ็ดกับเก้ามันออกมา
เลขมาครบ
มันมันนั่นเออนี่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 
เลขมาครบบนบ่ปู
เออเนี่ยเออควบบนเนี่ยเนี่ยควบบน
มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดนะครับ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อครับผม
และ
มาสองตัว
ไปถ้าเบิ้ง
มีศูนย์มีสาม
สามตัวเด้อนี่เด้อ
ผู้ยกนี้ก่อนนี้
โอ้อยู่ในนี่สามตัวได้เหรอปู
เออสามตัว
หนึ่งสามแปด
เอาพี่น้อง คุยกับปูด่วนปูให้บอกนี้ไว้
มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีสามมาปู
ครับ
เออนี่แหละ
เรียกมาครบ
ควบบนเด้อควบบนเด้อ
บน
อืม
ครับผม
เอาจับหน้าจอไว้พี่น้อง
ครับมาครบบนเดี๋ยวปูเดี๋ยว
มีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดมีศูนย์มีสาม
หนึ่งสองเจ็ดแปด
มาครบบน
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
เจ็ดแปดศูนย์
เฮ็ดเลยเก่งกว่านี้มากอยู่
แปด
แหม่
ศูนย์สาม
ไว้มาจากไหนปูเก่งก็ผมเนาะ
โอ้ย
เก่งกับหาหาหม่องนั่นคือเก่าล่ะปู่
โอ้ยสุ เก่งกับมาเอาปูเนาะ
โอ้ เจอปูฟันสามมาผมเด็กหลายๆตัวนี่
ครับ
เออนี่แหละนี่ตัวนี้
เด่นเด่นสามเนาะผมเนาะ
มันซ้ำนี่ยังว่าเป็นสามแปดไปส่วนแปดสามสามแปดเนี่ยตัวนึงก็ยังว่าอยู่
อืม
ครับผมโอ้ถ้าว่าแปดสองนะปูเนาะเป็นแปดสามที่นี่เนาะ
กูว่านี่ นี่เด้เมีย นี่เด้ มาตัวมาตัวเด้นี่
โอนมาหมดเลย
ครับ
อืม
นั่นมา
สาธุเด้อให้ยังคือเก่าเด้อเขียนต่อแถวไม่หลุดป่านนี่
นั่นเดียวนั่น
วันนี้ก็เลย
นี่แหละเมียง
ฟันรถเลขวิ่งเลขหลุด
เจ็ดสามแปดสามเลยปู
เอฟซีบ้าวแหลมมัก
นั่นเดียวไปสั่นตัว
สายวิ่งสายหลุดครับง่ายพลาด
อย่าเอาคือหมูไรครับนี่ซื้อบ่ได้
อืม
นั่นเดียวไปสั่น
บ้าวแหลมบ่ค่อยมักดอกตัวคือหมู
เอาวันนี้มาครบร่างหรือปูบัดนี้
มาครบบนอันนี้
ครบล่าง
ครับมาครบร่างของปูเลยพี่น้องยี่ปูปูหาก่อน แต่ว่าตัวนี้เบื้องตัวนี้ไปสักก่อนนะครับ พี่น้อง FC อ่ะ
ใช่นั่นครบล่างก็ได้
ปูไห่แล้วครับพี่น้อง FC ตัวบักใหญ่เอาขึ้นดึงตัวใหญ่จะต้องบัดดึงขามกันเน้นตัวใดกับปูเน้นแปดสองที่ปู
แปดสองเนี่ยปุ่มมัดปุ่มหมุน
ปูมักแห้ง
แปดสองแปดสองกับแปดสาม
แปดสองแปดสามสามแปดสามแปด
นะฮะล่างในปูมักตัวใด
ล่าง
พี่น้อง
ครับ
สามห้า
สามห้าบ่
เน้นเน้นกมู
สาม ห้าโว
เน้นๆท่าน้เอ้ยบาดนี้
ยพี่น้อง FC บาทนี้
เน้นๆ
หาลักหน่วยลังเด้อหาแซวปูให้หาลักหน่วยลัง
หาลักหน่วยลางสิปู
หารักด้วยล่างที่ปู
แม่นละ
ถ้าบ่มีหานี่บ่ถึกเนาะปู
บ่บ่ถึกเด้อปูจะบอกให้เด้อ
มา
ว่าหันมาหนึ่งเห็นบ่หัน
ครับผม โอ้บ่หนึ่งบ่หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
วันวันครูปูบอกว่า วันครูมันต้องออกวันนี้
ครับผม
มันมา มันมาท่วมเลขเก่งเดือนหนึ่งเนี่ย
ครับผม วันนี้มาหา
มาหนึ่ง
เดี๋ยวขออนุญาตแคปหน้าจอแป๊บหนึ่ง
เนาะปูเนาะ หารักหน่วย
ห้าละหน่วย
ครับผม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อยืมไอ้ไส้ไปซะก่อนของปูเอานี้ดู พี่น้องสิวิน
เนี่ย
นี่เด้
นั่น
ไม่แล้ว
เอามาบังอีก
มาทำอีกแล้วอ่ะ
นี่เด้นี่นี่นี่มาหนึ่งเห็นบ่นี่
เอา ครับ
วันนี้มามาหากับหยังกับปูน่ะ
ตัวเด่นหาแล้ว
เนี่ยเนี่ยไฟฟ้าไฟพวก
เอ้าบ่ทันซ้ำ
เอายังยังซี่ไม่ได้แคปหน้าจอซ้ำ
ปูไปไว้เนาะ
เอาพี่น้อง
บ่ทันได้อั่นเห็นอยู่
เด่นห้าหลักหน่วยหาเซล
ห้าหกเจ็ด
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 แต่ว่าปู
อืมเด่นหา
ฟันไปที่หาเด่นหานะพี่น้อง
เออ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม
FC
ตัวเลข
สามห้ามีสองคู่
เจ็ดแปดเก้า
เก้าหากับสามหา
เก้าห้ากับสามห้าติปู
ล่าง
เน้นคือสามหา
โอ
ครับเก้าหากับ
้เน้น
หา
สามหา
สามห้าล่าง
ไทย
ครับ
หาไทยหลัง
ครับพี่น้อง FC
เอาร้อยเปอร์เซ็นต์หมดแล้วพวกนี้
โอ้ย มันจะบ่เต็มร้อยอยู่บ่
บ่
เออ
บ่เป็นล้านเนาะปูเนาะ
บ่บ่ยังบ่
มักอีหลีสามหา
เอาแต่ร้อย
เต็มร้อย
ครับปูว่าสามห้าเอาซื้อให้ได้ทุกคนท่าน
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อนี่
ซื้อให้ได้คู่คนเด้อสามหาเด้อ
ครับปู
ครับผม
เอาคอยโศกๆมันๆกัน
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ยังก็ได้สาม
ครับผม
ครับ
ห้า
ปู
ครับผม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้
ซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ถ้ามีห้า
สามห้า
นั่นแหละ
ครับโศกๆมันๆกัน
สามห้าศูนย์ห้า
ครับ
เอาอย่าลืมเลือกซื้อเลือก
เก้าห้าไปจั่งซั่นน่ะ
ครับ
หาสลากกินแบ่งไว้
ครับผม
หาถ่ายผู้ให้หาถ่ายตัวเดียวปัดหลวด
นะครับเนาะ เอา
อืม
คร
ครับผมโอ้
โอ้หาไทย
ับปู
อืม
เอาให้ FC โชคกันมันปู
อ่ะพี่น้อง FC ของเบา
เอาสำหรับ
ครับพี่น้อง FC ก็แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ปู่38นะครับ ปล่อยแล้วนะครับโค้งสุดท้ายบนวิ่ง 8 นะครับ
เริ่มเปิดกล้อง
โค้งสุดท้ายก็มาส้นเลขดังคือเก่านะครับ พี่น้อง FC อาจารย์ใดก็มาส้นกันคือเก่านะครับเพราะว่านักคำนวณ
สามห้าเก้าห้ากูว่ามั่นใจ
ถ้าเพิ่นคำนวณ มั่นใจว่ามันสิมานะครับ มันก็เลยมาชนกันนะครับ ตัวเลขแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เนาะครับเนาะอันนี้ปู 38เพิ่นคำนวณมาได้82
อะไรก็ได้ ขอให้มีสามห้าว่าท่าน
83 86นะครับ บนนะครับพี่น้องที่ล่างวิ่ง5นะครับ35 95 85 ครับพี่น้องที่ครับแต่ว่าปู85มันดังนะครับ ปูก็บ่ได้เอาไปตามสูตรของปูคือว่าปูเน้นก็คือ3หาครับพี่น้องที่ให้ชาวโลกพี่น้อง FC เฮานะครับ หาซื้อง่ายๆนะครับพี่น้องที่สามหานะครับบ่แม่นเลขดังนะครับ ปู่38นะครับพี่น้องที่ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเสี้ยนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับไว้พี่น้องเฮาสู้ขู่ทุกคนนะครับโชคมันไปนำกันกับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายปู่38ครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม